พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมที่ผ่านการล้างผิวผ่านการแขวนบูชาแต่เมื่อเรามาขยายดูผิวพระ เราจะเห็นลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระที่น่าสนใจ การที่เราได้เห็นลักษณะการงอกการฟูการเกิดผลึก เราเห็นลักษณะการย่อยสลายของมวลสาร การยุบย่นที่ทำให้เห็นรอยแตก เห็นการหดตัว เห็นการผุกร่อนหลุดล่อนที่ผิวพระแบบนี้ ฝากภาพฝากข้อมูลฝากความชัดเจนที่ทำให้นักสะสมสามารถเปรียบเทียบสามารถพูดคุยถึงความสมเหตุสมผลของ พระสมเด็จเนื้อผงที่ผ่านกาลเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้สะสมในแบบที่เราชอบในแบบที่เรามั่นใจฝากข้อมูลไว้แบบนี้ครับ